Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, put it up like that. Block it.
คำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเนี่ยเพื่อความม่วนความบันเทิงละอ่อนที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ โปรดปั่นรถถีบในการพอตัวนะครับ ไปพอกันเลยครับ สวัสดีครับผมบอซอคนเก่าคนเดิมนะครับมาเพิ่มเติมไอ้อย่างซักอย่างนะครับ ก็อยู่ในช่องสล็อตลองไม้แกมแล้วนะครับ อันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกมสาวถ้ำแหมแล้วนะครับ สาวถ้ำเหมือนเดิมนะครับ สาวถ้ำมาเคยเปลี่ยนครับ ทำแต่สาวถ้ำไม่ได้ทำเกมอื่นเลยนะเพื่อนๆวันนี้ผมก็ทุนมาที่100 บาทถ้วนนะครับ ทุนน้อย100 บาทนะเพื่อน ทุนน้อย100 บาทเนาะผมเริ่มที่ bet 10นะเพื่อนๆเริ่มที่ bet 10นะ กดมือเอาครับกดมือเอาครับ ผมจะไม่ใส่ auto นะเพื่อนๆไม่ใส่ auto turbo เนาะ เน้นกดมือ เน้นกดมือ แต่50อะครับเพื่อนๆรอดไม่รอดมาลุ้นกันนะเพื่อนๆ ว้าวครับ scatter ว่ายังไงครับ scatter ดอกนี้ scatter ต้องลงแล้วครับจังหวะนี้ต้องลงแล้วครับ scatter เสียดายครับเพื่อนๆ scatter ไม่ลงป่ะ โอ้โห คิวช่องแรกครับมาหน่อยครับคิวช่องแรกโอ้โหไม่ได้ว่ะ สวยครับ10 10สวย สวยครับหน้าเขียว สวยครับคิว สวย60 บาท K ดอกนี้240ครับโอ้โห โคตรสวยเลยเพื่อนๆเคมาเต็มเต็มเลยครับโอ้โห โคตรสวย หวานเจี๊ยบเลยนะครับ รางวัล mega เลยครับเพื่อนๆรางวัล mega เลย K มาอย่างสวยเลยครับโอ้โหไหลอย่างสวย มาครับ scatter ลงมาครับลงมาอีก2ตัวหน่อยครับ scatter ใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องสล็อตลองไมค์กับผมกันด้วยนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับดอกนี้สวยครับ55 บาทครับบอกเมื่อกี้โคตรสวยเลย55สวยครับเจ ขอไหลต่อได้ไหม ใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องสล็อตลองไมค์ของผมกันด้วยนะครับเพื่อนๆฝากไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะเพื่อนๆสวยครับ เคดอกนี้ครับโอ้โหสวยหน้าเขียวดอกนี้ครับโอ้โห250ครับเพื่อนๆ โคตรสวยเลยครับโอ้โห รางวัลเมกะมามรอบครับโอ้โห เต็มคาราเบลเลยครับเพื่อนๆ มาขอรายต่อได้ไหมครับขอรายต่อสวยครับ สวยโอ้โหดอกนี้ 156K ขอ scatter หรือว่าหน้าฟ้าช่อง3โอ้ scatter มาแล้วครับโอ้โห สวยมากครับ scatter bet 10 บาทครับเพื่อนๆ scatter bet 10 บาทเข้าให้แล้วครับ มาลุ้นกันนะว่า scatter bet 10 บาทจะได้เท่าไหร่นะเพื่อนๆมาครับ ไหลต่อมา มันไม่ไหลต่อว่ะเพื่อนๆมันไม่ไหลต่อว่ะ โอ้โห ว้าวนะครับเพื่อนๆโอ้โหว้าวเกิน สองหมุนสุดท้ายครับสองหมุนสุดท้ายไว้ยังไงครับ สองหมุนสุดท้ายไว้ยังไง โอ้โห scatter นี้ได้เท่าไหร่เนี่ย scatter ไป10 บาท ได้แค่28 บาทเองอะเพื่อน ไม่ใช่สาวถ้ำละเป็นสาวนาเกลือ โอ้โหเป็นสาวนาเกลือเกิน โอ้โห เกลือเกิน เกินไป มาครับลด bet แล้วก็เพิ่มไปเลยลด bet หลอกครับลด bet หลอกแล้วเพิ่มไปเลยครับ กดไปยาวๆครับ bet 30ครับกดไปยาวๆ scatter ว่ายังไงครับ scatter ติดกัน3ตัวแบบนี้ต้องเข้าแล้วโอ้ ไม่เข้าอ่ะเพื่อนๆมาครับ bet 40ไปเลยครับ bet 40ไปเลย สวยครับขอไหลต่อสวยดอกนี้336โอ้โห โคตรสวยเลย สวยครับเจขอไหลต่อนะ ไหลต่ออีกไหลต่อโอ้โหไม่ได้ว่ะ สวยครับขอ10ไม่ได้ละไม่ไหลต่อ ขอ scatter ลงสักทีเดียวครับ scatter ลงสักที ลงอีกรอบ scatter bet 40เข้าให้หน่อยครับ scatter bet 40สวยครับ หน้าชมพูว่ายังไง ไม่ลงว่ะ หน้าชมพูไม่ลง กดมือยาวๆไปครับกดมือยาวๆไป ตอนนี้228ครับโอ้โหสวยครับดอกนี้ โอ้โหไม่ไหวครับ ว้าวเกิน โอ้โหว้าวเกินเพื่อนๆไม่ไหวเลยครับไม่ไหว สวยครับขอมาต่อนะขอไรต่อนะช่องแรก ตอนนี้88 บาทครับ scatter มารับเข้าให้แล้วครับโอ้โห scatter bet 40 บาทเข้าให้ครับเพื่อนๆมาลุ้นกันนะเพื่อนๆว่าจะได้อะไรนะเพื่อนๆหรือจะเกลือเหมือน scatter bet 10 บาทไหม เหมือนรอบแรกไหมจะเกลือเหมือนรอบแรกไหมเพื่อนๆรอบแรกได้นิดเดียวเอง มา สวยครับเต็มหน้าเลยครับ K กับ J ได้ต่อครับ10ได้ต่อ10หน้าเขียวขอหน้าเขียวหน้าเขียวช่องแรกโอ้โหสวยครับ หน้าเขียวกับหน้าทอง โอ้โหรางวัล super mega เลยครับเพื่อนๆโคตรสวยเลย สวยเกินสวยเกิน หน้าเขียวกับหน้าทองเข้าเต็มจอเลยครับเพื่อนๆโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนะเพื่อนๆเข้าเต็มคาราเบลเลยนะครับเข้าเต็มคาราเบลเลยสวยครับ10สวยขอไหลต่อนะขอไหลต่อ ดอกนี้ 2,352 ครับรางวัล super mega อีกรอบหนึ่งครับ เรามา super mega อีกรอบหนึ่ง โอ้โหดอกนี้อีก 1,440 ครับรางวัล mega ครับเพื่อนๆโอ้โห ก็สวยเลยเพื่อนโอ้ scatter bet 40ครับได้มา 11,444 บาทครับโอ้โหเดี๋ยวผมก็จะไปนะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ช่องสล็อตลองไมค์บอสอคนเก่าคนเดิมมาเพิ่มเติมอะไรอย่างสักอย่างนะครับผมไปนะครับสวัสดีครับ